สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวผมก็จะพัฒนาเกม One Piece Bounty แล้วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Kaku CP ไนน์เลเวลร้อยหกดาวครับ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่โหดใช้ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดจะลูกทีมโง่ก็แพ้นะครับ มันแล้วแต่คุณจะเจอทีมโง่ทีมฉลาดนะครับ นี่ฮะ เส้นเหรียญบูทหนึ่งเต็มแล้ว
หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือใจชนะ ถ้าคิด ว่าแน่เข้ามาไม่ได้ท้า แต่เนี่ยของจริง จะหกล้มสมสารคลุกคลานปางตายลูกผู้ชาย ไม่ต้องกลัว เกิดมาแล้วคนเราต้องสู้ทุกคนต้องดิ้นรนแข่งขันทุกหนทางมีชนะวันหนึ่งอาจแพ้วันใดไม่ยังยืนเป็นสัจธรรมเที่ยงแท้ หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือใจชนะ คือหัวใจที่ไม่เคยแพ้ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ใจเหนือใจชนะ เรื่องแพ้ชนะมันไม่สำคัญ ถ้าหากแข่งขัน มันเรื่องธรรมดาหากว่าแพ้ล้มลงยังคงหายใจลุกขึ้นใหม่ ไม่ต้องกลัว ก็ชีวิตคนเรามันเหมือนละครทุกๆตอน รบทุกเรื่องราวมีชนะวันหนึ่งอาจแพ้วันใดไม่ยังยืนเป็นสัจธรรมเที่ยงแท้ หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือใจชนะ คือหัวใจที่ไม่เคยแพ้ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหน ใจเหนือชัยชนะ หัวใจยิ่งใหญ่ไม่เคยแพ้ ล้มลงก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะแรงจะหนักหนักสักเพียงไหนด้วยใจที่เหนือชัยชนะ ใจเหนือชัยชนะ ใจเหนือชัยชนะ หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรไม่สู้สวรรค์จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการจะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอดตาย ไปวันๆใช้ที่ได้มา ต้องยอมชั่วช้า มันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ หลังเรื่องอยู่ตาย แล้วมาผ่อนคลาย สงครามพรุ่งนี้ฉันอาจต้องตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรไม่สู้สวรรค์จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการจะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอดตาย ไปวันวันๆ โอ้ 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 ชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืม ชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ครั้งใด ก็รู้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหมด้วยรักที่มีในใจฉันพร้อมจะสู้ต่อไป
เอาละครับก็จบแล้วนะครับ กับการรีวิว Kaku CP ไนน์ นะครับผม เก็บของแป๊บหนึ่ง ฝนตกแล้วอ่ะวันนี้ฝนตกทั้งวัน เมื่อวานก็ฝนตกเนาะ ตกทั้งประเทศเลยพายุเข้ามั้งครับเนี่ย รับของรับของ เอาล่ะจบแล้วนะครับ การรีวิว Kaku CP ไนน์ ครั้งนี้เป็นไง เล่นแบบเกรียนๆนะครับ เล่นแบบสายวิ่งนะครับ ไม่ต้องไปตีใครแบบโหดมากคะแนนโหเจ็ดพันเก้าพันนะครับ แค่คุณยึดธงแล้วก็วิ่งยึดธงแล้วป้องกันธงก็พอแล้วนะครับ สายวิ่งไม่มีอะไรมาก ถ้าเกิดคุณสู้ไม่ไหวก็วิ่งไปหลบเลยก็วิ่งไปยึดธง ถ้ายึดธงไม่ได้หาจังหวะยึดธงไม่ได้หรือศัตรูอยู่ในธง เราก็วิ่งไปแอบก่อนนะครับ ไปเพิ่มเลือดธงหรือว่าไปทำอะไรก็ได้นะครับ พอได้จังหวะแล้วก็แค่วิ่งไปยึดธงนะครับ แต่พอถ้าเกิดเพื่อนเขา สกัดศัตรูในธงไม่ไหว เราก็แค่ไปช่วยเพื่อนแค่นั้นนะครับ ก็แทบจะไม่มีอะไรครับ สายวิ่งก็เล่นแบบนี้ถึงจะชนะนะครับ ไม่ใช่ไปบู๊อย่างเดียวนะครับผม หรือว่าจะยืนเพิ่มเลือดก็ไม่ใช่นะครับ ต้องเล่นให้เป็นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ